สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TongToey แฟมิลี่นะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาเดินเที่ยว บริเวณโซนพัทยาใต้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกพัทยาใต้นะครับ ตรงนี้มา มาจากเลียบชายหาดนะครับ ตรงนี้ก็จะไป เป็นสายสองนะครับ ไปพัทยากลางนะครับ ถ้ามาด้านนี้ก็ เป็นเส้นพัทยาใต้ออกสุขุมวิทนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาเดินเส้นนี้ครับ เส้นที่จะขึ้นเขานะครับ ข้ามไปจอมเทียนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับผมก็ห้าโมงเย็นประมาณนี้นะครับผม วันที่ ยี่สิบเก้า ครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ด้านซ้ายมือที่เห็นเป็นกำแพงนี่เป็นโรงเรียนนะครับ เมืองแปดนะครับผม พัทยาเมืองแปดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนเอ่อ เป็นวินสองแถว ที่จะ ข้ามไปหาดจอมเทียนนะครับ ถ้าเราจะไปจอมเทียนก็มาขึ้นสองแถวตรงนี้นะครับผมลงตรงสามแยกเอ้ยสี่แยกเมื่อกี้นะครับ ถ้ามาจากฝั่งพัทยาเหนือนะครับ แล้วก็มาต่อสองแถวตรงนี้กันนะครับผม เราก็จะ ออกเป็นรอบๆไปนะครับ ก็คือ เต็มก็ออกเต็มก็ออกประมาณนี้นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นร้านค้าร้าน ขายต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดขึ้นสองแถวไป จอมเทียนนะครับ ข้ามฟากไปจอมเทียนนะครับผม ตอนนี้คนเท่าไหร่แล้วพี่
ครับ
ข้ามไปจอมเทียนคนเท่าไหร่ตอนนี้
คนสิบบาทครับ
สิบบาทเหรอ
ครับ
ถ้าท่องเที่ยวถ้าเป็นต่างชาติอ่ะ
ต่างชาติก็สิบบาทถ้าข้ามไฟแดงชัยพฤกษ์ไปยี่สิบ
เหรออ๋อ อ๋อโอเคครับผมครับ ก็คนละสิบบาทนะครับ นั่งข้ามไปจอมเทียนนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นร้านขายของเล่นนะครับ ร้านขายของฝากนะครับ ร้านนวดนะครับผม เมื่อก่อนผมก็เคยมาซื้อรถบังคับตรงร้านนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ โซนนี้ก็สายไฟยังไม่เอาลงนะครับ สายไฟสายสื่อสารยังไม่ได้เอาลงนะครับ แต่กำลังเร่งนะครับ เห็นมีรถมาเจาะถนนนะครับ ขุดเป็นบางที่นะครับ เอาเตรียมเอาสายไฟสายสื่อสารลงใต้ดินนะครับผม สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยู่ในบริเวณนี้หลักๆ ก็จะเป็น อินเดียเป็นแขกตะวันออกกลางนะครับ เป็น อาหรับนะครับ มุสลิมนะครับ เป็นส่วนมากเลยนะครับ ถือว่าถือว่าเป็นหลักเลยนะครับ ที่อยู่ในโซนนี้นะครับ พักอาศัยอยู่ตามโรงแรมตาม อพาร์ตเมนต์นะครับ นี่ก็จะเป็น ซอยเอ่อซอยสิบหกนะครับผมสายสองซอยสิบหกนะครับ เข้าไปด้านในนี้ก็จะเป็นหลังตลาดวัดชัยนะครับ จะไปออกสายสามนะครับผม ก็จะมีมัสยิดหรือมุสเอ่อของมุสลิมหรือว่าอินเดียนะครับตรงตรงนี้อยู่ไม่ไกลนะครับประมาณนี้นะครับ ถัดไปด้านนู้นนะครับถ้าเดินทะลุช่องนี้ไปก็จะไปถึง Walking Street ไม่ไกลนะครับผม หลักๆก็จะเป็นร้านอาหาร สไตล์อาหรับอินเดียเป็นเป็นส่วนมากนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็อย่างที่บอกนะครับหลักๆก็จะเป็นตะวันออกกลางแล้วก็อินเดียนะครับเป็นหลักนะครับอยู่โซนนี้นะครับ ถนนก็ วันเอ่อเป็น สองเลนนะครับก็จะดูแคบหน่อยนะครับรถจะติดมากนะครับบริเวณนี้ แล้วก็อีกอย่างก็จะมีขุดเจาะกันบ่อยนะครับ เส้นนี้ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆมันก็จะไปโผล่ตรง สายสามที่จะไปแหลมบาลีไฮนะครับตรงใต้สะพานข้ามแยกไปบาลีไฮนะครับ สามารถออกไปได้สองทางนะครับซ้ายกับขวานะครับเออไม่ใช่แยกซ้ายแล้วก็ตรงขึ้นไปนะครับขึ้นไปก็จะไปบนเขาสทลนะครับ ส่วนซ้ายก็จะไปออกจอมเทียนนะครับผม นี่ก็เป็นร้านอาหารอินเดียนะครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับนี่ก็โรงแรมนะครับผม ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโรงแรม VC นะครับ ก็คนที่พัทยาก็จะรู้จักบริเวณนี้ดี จะเรียกว่า ซอย VC นะครับ นี่ก็จะเป็นแม็กนะครับหน้าโรงแรมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของโรงแรมเขานะครับ นี่ก็ VC Hotel ครับ นี่ก็มารีพลาซ่าเป็นโรงแรมนะครับผม สามารถเดินทะลุไป Walking Street ได้ครับไม่ไกลนะครับ นี่ก็ สายสองซอยสิบเจ็ดนะครับ ข้างในนี้อาหรับ <laughs> อ่าโทษทีอาหรับก็อยู่กันเยอะครับผม ถือว่าเป็นเป็นถิ่นเขาเลยแหละ อินอินเดียอาหรับนะครับผมอยู่ ข้างในนี้ก็เต็มไปหมดครับ เรียกว่าถิ่นวัยรุ่นดูไบอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับผม <laughs> นี่ก็ส่วนมากก็เป็นร้านอาหารเป็น ร้านชากาแฟของอาหรับเขานะครับ แต่ช่วงนี้ก็ที่เห็นเพิ่มมาก็จะเป็นร้านอาหารของตุรกีนะครับ จะมีเพิ่มมานะครับ นี่ก็ซอยสิบแปดนะครับด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นคลองนะครับใต้ถนนตรงนี้เราจะเป็นคลองออกไปนะครับไปทะลุที่ ทะเลนะครับเป็นน้ำลงไปที่ทะเลเลยนะครับตรงนี้เป็นสะพานนะเมื่อก่อนเป็นสะพานแล้วตอนนี้เขาทำเป็นถนนทับ เป็นเต็มถนนไปเลยนะครับ นี้ก็กำลังจะเอาสายสื่อสารลงนะครับผม นี่ก็ร้านอาหารอินเดียน Indian food นะครับ อันนี้ก็โรงแรมนะครับคาเมลอตโฮเทลนะครับผม โรงแรมนี้ก็อยู่มานานนะครับผม คาเมลอตโฮเทลนะครับ ด้านนี้ก็ส่วนมาก ตรงจุดนี้ก็หลักๆจะเป็นอินเดียเลยนะครับผม โรงแรมก็จะเป็นลูกค้าอินเดียเป็นหลักนะครับแล้วก็ร้านอาหารอินเดียสองข้างทางเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะทัวร์นะครับ ขายทัวร์ขายบริการต่างๆนะครับรถแท็กซี่อะไรนะครับประมาณนี้ นี่ก็อินเดีย เมื่อก่อนถือว่าคึกคักมากนะครับซอยนี้นะครับมามา ทีไรนะครับ คนจะเดินกันพลุกพล่านตลอดนะครับทั้งทั้งวันทั้งคืนนะครับกลางวันกลางคืนนะครับรถจะวิ่งอยู่ตลอดนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ดูเงียบๆนะครับ อันนี้ก็โรงแรมซันซิตี้นะครับผมด้านนี้นะซันซิตี้ ถัดมานะครับตรงนู้นนะครับที่รถออกมาที่ก็ เป็นทางเข้าโรงแรมสยามเบชอนะครับ ด้านนี้นะครับสยามเบชอครับทุกคน โรงแรมนี้ก็สามารถ เดินเข้าฝั่ง Walking Street ได้นะครับ สามารถทะลุไป Walking Street ได้นะครับผม นี่ก็โนวาแพลตินัมนะครับด้านขวามือนะครับ โนวาแพลตินัมโฮเทลนะครับด้านขวานะครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็น Indian town ได้เลยนะครับผมโซนนี้นะครับ โรงแรมก็หลักๆก็เป็นอินเดียนะครับพักนะครับผม ร้านอาหารร้านค้าร้านบริการส่วนมากก็เปิด ให้บริการนะครับ อินเดียเป็นหลักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเดินมาถึงตรงแยกนี้นะครับผม แยกข้างหน้านะครับตัววายตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกครับซ้ายมือจะไปจอมเทียนนะครับผมข้ามเขานะครับ ตรงบริเวณแยกนี้นะครับ ถ้าเราออกซ้ายนะครับตรงนี้นะครับ จะข้ามเขาไปลงหาดจอมเอ่อไปที่หาดจอมเทียนนะครับส่วนด้านนี้นะครับถ้าตรงขึ้นไปก็ จะไปตรงบริเวณสวนสาธารณะบนเขาครับสวนสุขภาพนะครับแล้วก็ เขาสทรจุดชมวิว viewpoint อะไรต่างๆก็จะไปเส้นนี้นะครับทางขวามือนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เรา TongToey แฟมิลี่ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ